ป้ากรองเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะเล่าเรื่องของป้าเองในช่วงเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 4 ภาพจำชุดนักเรียนเสื้อคอเชิ้ตกระดุมหน้าแขนพองมีจีบเล็กน้อย สีขาวสะอาดตา นุ่งทับด้วยกระโปรงสีน้ำเงิน มีจีบหน้าหลังและข้างๆ ยาวคลุมเข่า คาดเข็มขัด รองเท้าหุ้มข้อ สีดำ ถุงเท้าขาว พับทบเหนือตะตุ่ม กระเป๋าหนีบก็ได้ หิ้วก็ได้ ผมสั้นแสกข้าง ด้านซ้ายติดกิ๊บ ป้ามีความสุขกับการเรียนมากๆ เพื่อนทั้งเก่าและใหม่บางคนฐานะดี ยกตัวอย่างทวีโชค เป็นลูกคนจีนเจ้าเนื้อหน้าตาดี มีคนขับรถรับส่งที่โรงเรียนทุกวัน ส่วนป้าและเพื่อนๆ ผู้มีฐานะยากจนหาเช้ากินค่ำก็นั่งรถประจำทาง ไปโรงเรียนก็รู้แล้ว ป้าคิดถึงวัตถุประสงค์ในการไปโรงเรียนเสมอว่า เพื่อไปหาความรู้เพิ่มพูนทักษะประสบการณ์ ในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข และกระทบผู้อื่นให้น้อยที่สุด ในตอนนั้นคือป้าเป็นคนมีภูมิคุ้มกันมาตั้งแต่เด็ก ขี้โม้จัง ป้ากรองไม่ได้โม้ สมัยเด็กๆช่วงปิดเทอม ป้าอยากได้งานพิเศษทำงานอะไรก็ได้ ที่อยู่ในกรอบของศีลธรรม ไปสมัครงานตามโรงงาน ปรากฏว่าเขาไม่รับ อ้างว่าอายุไม่เข้าเกณฑ์ ตอนนั้นป้าเด็กจึงไม่รู้เรื่องกฎหมายแรงงานเด็กสักเท่าไหร่ ไม่รับไม่เป็นไรก็เปลี่ยนมาเก็บขวดแก้วขาย สมัยนั้นขวดพลาสติกยังมีการผลิตไม่แพร่หลาย พอได้ตังก็เอาไปซื้อขนมกินสนุกด้วย ในใจป้านั้นคิดแค่อยากช่วยแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่แทนที่ปิดเทอมจะเล่นสนุกเพื่อเผาผลาญเวลาไปเพียงแค่วันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้น ในช่วงนี้ก็มีตัวละครเอกคือพี่อิง นับได้คือเป็นญาติผู้พี่ พี่อิงเป็นคนขยันทำมาหากินมาก คนหนึ่งในละแวกบ้านนั้น แกรู้ว่าป้าอยากได้งานทำในช่วงปิดเทอม จำได้ว่าป้าอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โอ้ยป้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ EP นี้กันจ้าป้า ออกทะเลแล้ว อิอิ ใจร่มๆค่ะ พี่อิงพาป้าไปฝากกับหัวหน้าคนคุมงานไม่ใช่งานธุรการนั่งโต๊ะสบายอะไร ใช่แล้วค่ะ งานก่อสร้างค่ะ ประเภทผูกเหล็ก ท่านผู้ฟังคงงงเพราะไม่รู้จัก ป้าจะอธิบายให้ฟัง งานก่อสร้างทุกชนิด มันจะประกอบด้วยโครงสร้างเหล็กก่อนจึงเทปูนทับประกอบเป็นรูปร่าง เช่น ทรงตรง สี่เหลี่ยมวงกลมและอื่นๆ เช่นนั้น ระหว่างเหล็กเส้นขนาดใหญ่มันจะมีการเชื่อมโยงกัน คล้ายตาข่าย งานของป้าก็คือนำลวดเชื่อมมาผูก ยึดกันให้แน่น ก่อนเทปูนทับ พี่อิงสาธิตให้ป้าดูง่ายกว่าเรียนคณิตศาสตร์ และเลขาคณิตเป็นไหนๆ ป้าไม่อายเขาหรือ ไม่เลย ถ้ามันจะทำให้น้องๆอิ่มท้อง ผลงานของป้ายังอยู่จนปัจจุบัน ถ้าบอกแล้วจะร้องอ๋อ จะอายทำไมกัน พี่อิงสอนวิธีโพกผ้าปิดบังใบหน้าให้พ้นแสงแดด แล้วใช้หมวกสานปีกกว้างครอบลงมาอีกที ตามมือป้าจะมีรอยลวดเกี่ยวข่วน เป็นรอยมีเลือดออกทั้งสองมือ รวมทั้งแขนขาด้วย ไกลหัวใจ และในวันหนึ่งพ่อของป้าก็แวะมาแจ้งข่าวดี ข่าวดีอะไรกันอีกล่ะป้า อ้าวลืมบอกไปหรือ ขอย้อนกลับไปที่ห้องเรียนมศ4สัก 2-3 นาทีนะคะ ละครตัวต่อมาสมมุติให้ชื่อ เก๋เพื่อนร่วมชั้นเรียน ที่พลิกชีวิตป้าจากเด็กนักเรียนครอบครัวยากจน มาเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญที่มีเกียรติ ต้องฝากขอบคุณไปยังเพื่อนเก๋ที่ชักนำเส้นทางสู่อนาคตที่ดีมาให้ป้า เก๋ซื้อใบสมัครเข้าสอบแข่งขันหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลในโรงพยาบาลเก่าแก่แห่งหนึ่ง รับวุฒิมศ3ขึ้นไป เรียน1 ปี จบบรรจุเข้าทำงานเลยที่สำคัญมีเงินเดือน และที่พักให้ด้วยอาหาร3 มื้อฟรี ป้าเห็นหนทางที่จะช่วยพ่อแม่ แบ่งเบาภาระในครอบครัวแล้ว เย้เย้ น้องกำลังเรียนอีก3 คนต้องใช้เงินทั้งนั้น เก๋เอามาให้เพื่อนในห้องดูป้าสนใจ เก๋ขายใบสมัครต่อให้ในราคา10 บาท สมัยนั้นก็เยอะอยู่ ป้านำใบสมัครไปให้พ่อดู พ่อโอเค สนับสนุนเต็มที่ พาป้าไปสมัครสอบ พ่อของป้าคล่องแคล่วในทุกเรื่อง พ่อพาป้าไปกินข้าวในร้านอาหารตามสั่ง แถวท่าพระจันทร์อร่อยมาก พ่อไปนั่งรอป้าข้างสนามสอบ อ้าววกกลับเข้าเรื่อง กลับไปไซต์งานก่อสร้าง ฟังข่าวดีจากพ่อกัน ข่าวดีนั้นก็คือ ป้าสอบได้ทั้งสองที่ อ้าวอะไรอีกป้าลืมบอกไป ป้าสมัครสอบหลักสูตรพยาบาลและผดุงครรภ์ด้วย จะบอกว่าตัวเองเก่งและเจ๋งว่างั้นเถอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ป้าแค่ขยันกว่าคนอื่นๆนิดนึง เทคนิคที่ช่วยให้ป้าสอบได้ต้องขอบคุณแนวข้อสอบของบรรดาติวเตอร์ วางขายบนแผงหนังสือใกล้ๆสถานที่รับสมัคร พ่อแนะนำให้ซื้อกลับไปอ่าน แล้วลองทำข้อสอบ แล้วค่อยดูเฉลย โอ้ มันตรงอยู่หลายข้อเหมือนกัน และเป็นข้อที่ไม่รู้จริงๆ พ่อมาแจ้งข่าวแล้วก็กลับไปก่อน พี่อิงกับพี่ที่ทำงานด้วยกัน แสดงความยินดีกับป้าด้วยการจัดเลี้ยงกันเล็กๆในไซต์งาน แต่มีความสุข วันนั้นเงินค่าแรงออกพอดี มันเป็นเงินหลักร้อยที่ภาคภูมิใจที่สุด ที่จะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวป้าได้ ท่านผู้ฟังจำเก๋ได้ไหม คนที่ซื้อใบสมัครผู้ช่วยพยาบาลมาฝากป้า เก๋ไม่ผ่านเกณฑ์ความสูงที่กำหนด เก๋ก็รุ้นให้กำลังใจป้า สู้นะเพื่อน ใครหนอเคยบอกไว้ว่า พรหมลิขิตให้มนุษย์เกิดมาพร้อมกับ GPS นำทาง ป้าไม่ยอมให้ใครก็ไม่รู้มานำทาง ชีวิตเป็นของป้า ป้าเลือกเอง เมื่อเส้นทางสู่มหาวิทยาลัยปิด ไม่เอื้อให้ป้าเดินทางตรง ป้าก็จะใช้วิธีเดินทางอ้อม ใช่ค่ะ ป้าตัดสินใจลาออกจากโรงเรียน เลือกเรียนหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล1 ปีมีงานทำและฝันหวาน ถึงเงินเดือนตกเบิกก้อนแรก เพื่ออนาคตของคนทั้งครอบครัว แหมแหมเกินไปไหมป้า ไม่หรอก กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จริงๆ ข่าวลาออกจากโรงเรียนแบบสายฟ้าผ่า เพื่อนตกใจเสียใจที่ต้องจากกัน คุณครูประจำชั้นสมมุติ ชื่อครูทัศน์ ก็ตกใจที่ลูกศิษย์ที่ขยันเรียนและสุภาพเรียบร้อย ได้ทุนการศึกษามาด่วนลาออกกลางคัน แต่พอรู้เหตุผลก็อวยพรให้ไปดี มีอนาคตตามวาดหวัง อันนี้ครูคิดเองนะคะ เมื่อธุรการจัดการเรื่องเอกสารลาออก โดยระบุเหตุผลว่า ไปศึกษาต่อ เอกสารใส่ซองสีน้ำตาลอยู่ในซองพลาสติกกันฝนอีกที ถูกกอดไว้แนบอก น้ำตาเจ้ากรรมของป้าก็ไหลเอ่อออกมา ไม่มีใครพบเห็น เพราะปิดเทอม ลมเย็นพัดมาพร้อมกับเม็ดฝนหลงฤดู หรือนี่คือโชคชะตาที่ฟ้ากำหนดมา ป้าเดินทอดน่องไม่รีบวันนี้เป็นวันสุดท้าย ของการเป็นนักเรียนภาคปกติ สู่เส้นทางชีวิตที่เลือกเอง น้ำฝนเย็นฉ่ำชื่นใจชโลมใบหน้าที่อาบไปด้วยน้ำตา ทั้งน้ำฝนปนน้ำตาไหลมารวมกัน ให้ความสดชื่นอย่างประหลาด สติป้ากลับมา แล้วพูดกับตัวเองว่า เจ้าร้องไห้ทำไมกัน พลางยิ้มใช้ผ้าเช็ดหน้าซับทั้งน้ำฝนและน้ำตา ให้เหือดแห้งไป พร้อมเดินไปสู่การเป็นนักเรียนผู้ช่วยพยาบาลไปกันเลยค่ะ EP นี้สอนให้รู้ว่า หนทางสู่ความสำเร็จในอาชีพที่ฝันมีเสมอ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ